สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับโอ้วันนี้นะ
อืม
วันนี้ FC มาจากซอยหก <laughs> ซื้อเนื้อมา ซื้อเนื้อมาครับเนี่ยเนื้อสดๆเลยเนื้อสดๆ เด็ดเบาคือเบาแบบว่าเอยังก็ เถ่าบัวไล่ วันนี้จัดเต็มกับพี่น้องกันแท้นะ งาม ตอนยังไงเนาะ
โอ้ใหญ่โพด
<laughs> โอ้ใหญ่โพดเลยเอ้า โอ้ยนะ โอ้ บางๆ โอ้ ทำแค่หน้าจังหน่อย
อืม เจ้าใหญ่บ้าน
ใหญ่บ้าง เออเอา โอ้ แนวบัง เด้อ เอามา30 กีบ
มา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  แซ่บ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 ลงกัน
เอามาพี่น้องฮะ โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ <laughs> แฟนคลับครับ FC เออ เดี๋ยว หม้อกระเดือดแล้วแกงอ่อมเดิน เลยจัดมาเลยผัก
โอ้ สดร้อนๆสุดยอดแล้วครับ
ประกอบงามประกอบ ผักกันนี่แหละตามนี้แหละ เนาะ โอ้ เอา เกลือหมักแป้ง ใจบะยอดมะกอกนะครับ อันนี้ก็ยอดนี่ยัง ยอดมะระ <coughs> เป็นไงโอ้ ชิมนะ สดด้วย แกงอ่อมท่านได้ก่อยอยู่ว่ะจีอิ่มเลยเนี่ย
ท่านได้มีเข่าด้วยนี่
เนี่ยโอ้ลืมเอาเขาอ่ะ
โอ้ข้าวเหนียวฮ้อน
ยอดมะระใส่ ผักนางเลือด
ๆเดี๋ยวพี่น้อง สวดทิศ
ว่างเหรอว่างไหมว่างไหม
บ่บังบ่
บ่ ปิดท้ายใหม่มัน
โอ้
เกิน5 นาที เอากินกับแกงอ่อมกิน จุน้ำ โอ้ตักอีดีเจียวนะ โอ้ย ยอดประกอบ
นี่จำแก้วเพียวว่าเดี๋ยวมั้ง
ฮะ
ขมตาย
<laughs> เผ็ดบ่ล่ะ
โอ้
<laughs> เอาเนี่ย เนี่ยของแท้ โอ้ กินไปเฮ็ดไปแล้วครับเนาะ แซ่บๆก็มา เปล่ามาแล้วมันจะเบิดก่อนนะ <laughs> เห็นแต่คลิป ท้าวบ่ไล่ บ่าวท้าว ติดปองล่าง คือกินแซ่บกินนัวเนี่ยกันลองเบิ่งดูมื้อนี้เป็นไง แต่ว่ากินตับนี่โอ้บ่ไหว กินได้อยู่แต่จุ่มจังหน่อย แต่ก็อยากเจอกับไอ้อีทโปงลางอยู่ สิซื้อตับให้เรากินรายการหยังสแต็กแดกตับ ซื้อให้เราจัก3 โลให้ตับอย่างเดียว บอกให้เรามาเด้อเฟื่องฟ้าซอย2 คันเราได้เบิ่งคลิปเด้
สแต็กแดกปอด
แตกแดกตลอด มาพ้อกับคนเมืองมุกโน่นเนี่ย
ไปซื้อกินเลย
สิได้ก้อยว่ามันเนี่ย กินแต่จุเนี่ยก็บ่แห้งแล้ว โอ้คักอยู่ ใส่กับผักแพรวยังคักอยู่ เดี๋ยวก้อยก่อน ก้อย เอาเนี่ยถึงใน มื้อนี้บ่มีตับครับ
ไม่ทับมันนี่ไปบ่ทัน
ไปซื้อแล้วตับเบิด
ไปบ่ทัน
ไปบ่ทัน สงสัยรายการสแต็กแดกตับมาไปเบิด <laughs> โอ้ไปพาดพิงเราจังได๋เราหายเอาตอนนี้ <laughs> เอา เป็นจั่งใด เห็นเขากินคือเป็นตาแซ่บแท้ ลองมึงดูเจ้าของ เอาตอนใหญ่ๆ เป็นไดคือบ่ ว่าก้อยบ่ทันแล้วได้สิอิ่มแล้วบ่เนี่ย <laughs> หิวข้าว <coughs> บรรยากาศก็ ในหมู่บ้านนี่แหละครับสิเป็นคือจั่งทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้เพราะว่าอยู่ในเมืองตอนนี้อยู่ในเมืองก็สิลองกินก้อยเบิ่ง ในเมืองก็กินได้อยู่เด้ก้อยก็ได้บ่แม่นสิไปกินทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ
อยู่ในสมอง
<laughs> โอ้ FC สดน้ำจนนั่นน่ะโอ้น้ำซุปแซ่บแฮงว่ะ ป๊าด โอ้โห ยอดปลาร้าเด้อเนี่ย กัดมันก็น่าจักบาทก่อน
มันหยังนี่เดียว
มันเป็นหยังเด้อ หมักไอ้ บีก่อน
ฝนก็สิตก
หมักบี
ขมขม
ขมขม
ขมขมอำลำ
โอ้มันหยังนอกเขานอกบ้าน <laughs> เต็มเกิบเลยว่ะ
เต็มเกือบ
โอ้ยเฮ็ดได้ตกใจเลยเว้ย จักกินก้อยหรือกินหยังรุ่นว่าเป็นรุ่นใน <laughs> รุ่นบอลเด้อ ดีแล้วครับกินแบบม่วนๆ FC เพิ่นมาหา ก้อยกับมักบีไปก่อน เพียก็ไปซื้อมาครับ บ่เป็นตากินก็เลยบ่ได้ใส่เอา ผักแพรว ซอยหอมครับ ซอยพริกซอยหอม มาเด้อมาเด้อมาแซ่บมานัวนำกัน มื้อนี้วันหยุด
เออ
บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้วันหยุด หอมนะหอมหอมหอม โอ้ หือเอาปันหือสวนเถอะ อืม
โอ้ โอ้
แซ่บนัวนัว โอ้ยมันก็เอือกแล้วบัดนี้มันอิ่มแล้ววะ
เออ เยี่ยมหยัง
อิ่มยัง อิ่มข้าว โอ้ มามาโอ้ เห็นในเห็นก็คัก เพื่อผู้ลางคนเพิ่นอยาก เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แต่ว่าเมนูนี่ก็หลายคนเขาก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้วล่ะ
โอ้
จัดเต็มจัดเต็มมัน โอ้ ข้าวหลาย ว่าข้าวแห้งเลย คือบ่ล่มข้าวแห้ง มามา โอ้ ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วใส่ทีหลัง พริก
เออว่ะ
เขาเองใส่อีกจังหน่อย ขมขม บีแท้บีนี่ล่ะ โอ้ลืมสะระแหน่ว่ะ
อืม
โอ้บ่มีสะระแหน่เลย โอ้ลืมใส่เลือดใส่เลือด
อืม โอเค ขาดทุน
เลือดก็มาแบบนี้เนี่ย
เออ
เขานั่นแล้วล่ะ จริงว่าสิคั่นใบตะไคร้อยู่ดิ ใส่ บ่ใส่หลายครับเพราะว่าบ่ค่อยมักเลือดปานใด
อืม
<laughs> ถ้าผู้ใดมักก็ใส่เข้าไปอีกก็ได้ครับ
อืม อัน
จั่งใดน้อบาด ใส่ซีมมันก็ด้วย อืม อืม ซีมว่า
ฮะ
ซีมมันก็ เติมเข้ม
สม
ฮะ
สม
สมจังไง
มะพร้าว มะพร้าวสม เขาว่าให้ของหน้าบ่
สมจังได๋ก้อยขม
อ๋อ
หรือสิเอาแบบสมพร้อมบ่ ฮะ เนี่ย ก้อยขมเนี่ย
ของก้อยขมบ่
หรือเอาสมนำ
ก้อยขมต้มแซ่บ
ก้อยขมสมพร้อมนะ เอา เอาหน้ามากเลย เดี๋ยว นี่ อันนี้ สีขมเด้อเนี่ย หรือแบบหมักนาวให้น้ำ
โอ้ เก่า
FC ว่า อยากได้สม หนูจัดให้ เอาหน้าว่า
ใช่ละ
เนี่ย โอ้
11 เต็ง เอา
อืม
ยังต่ำบอก 11
ครับเลย โอ้ยิ้มแล้ว <laughs> โอ้คือเหมือดนะกล่องคือเหมือดแล้ว เป็นแบตสิเบิดเหรอ ปีก่อนปีก่อนปีก่อน โอ้ เขาก็ติดมือพี่น้อง <laughs> มา มื้อนี้จัดเต็ม จัดเต็มก้อยขมสามอย่างสิบ่จัดเต็มนั่นแหละเนาะ อืม อืม โอ้ โอ้ ผมเองแกงอ่อมหมูคักอยู่ ผม อืม อืม โอ้ อืม อืม แกงอ่อมก็แซ่บก้อยก็แซ่บซอยจุ๊ก็แซ่บ
อืม
อืม